ต่อไปนะครับ คุณครูขออนุญาตทดสอบลูกๆทุกคนนะครับหนึ่งข้อครับนะครับ <coughs> ลูกลองทำก่อนนะ ลูกอาจจะ pause วิดีโอไว้ก่อน แล้วก็ทำก่อน จากนั้นดูปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนะ ครูครูจะบอกว่าจริงๆทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยครูสอนมาหมดแล้วแหละ แต่ลูกลองเอาทุกอย่างมาเชื่อมโยงกัน เพื่อที่จะสร้างนะครับ ข้อสร้างคำตอบข้อนี้ขึ้นมา คุณครูถามว่าให้ write นะครับ Lewis acid base reaction between นะครับน้ำและคาร์บอนไดออกไซด์ เออจำได้ไหมที่ครูบอกว่าปฏิกิริยาระหว่างน้ำกับคาร์บอนไดออกไซด์ลูกจะได้กรดอะไรลูก กรดคาร์บอนิก ถูกไหมลูก อ่า ลูกลองหยุดแล้วลองทำนิดนึงนะครับ ครูเป็นกำลังใจให้ลูกนะครับ อ่ะ ลูกหยุดวิดีโอแล้วลองทำนะครับ ลองดูเนาะ อ่ะครูเชื่อว่าลูกคงทำไม่ได้แน่ๆเลย <laughs> นะครับนะ ครูคิดว่าหลายคนคงหยุดแล้ว พยายามแล้วทำไม่ได้ หรือบางคนไม่หยุดค่ะ รอคำตอบอย่างเดียวนะครับ ลูกก็จะไม่ได้คิดเนาะ พอลูกไม่ได้คิดลูกก็จะไม่เห็นปัญหาว่าทำไมเราถึงทำไม่ได้นะครับ อ่ะ อันดับแรกลูกดูโครงสร้างของน้ำก่อน ลูกลองเขียนสูตรน้ำสิ คุณครูขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดเรื่องการวิธีการเขียนแล้วนะ แต่คุณครูคาดว่าลูกคงจะดูคลิปครูซ้ำๆหลายๆรอบ ถ้าใครไม่แม่นนะลูก ลูกลูกจะเขียนสูตรโครงสร้างน้ำได้เนี่ย ลูกก็ต้องเปิดไปดูตรงที่มันเป็นการเขียนโครงสร้างของน้ำที่ครูเคยสอนนะถูกไหม แล้วครูก็เคยสอนอีกว่าน้ำเนี่ยเกิดจากอะไรนะ น้ำเกิดจากอะไรรวมตัวกันนะ ไฮดรอกไซด์ไอออน แล้วก็ไฮโดรเจนไอออนรวมตัวกัน เออครูขาหนูลืมค่ะ ไม่เป็นไรครับ หมายความว่าอะไรครับ น้ำก่อนหน้านี้ที่ครูเคยสอน มันเกิดจากไฮดรอกไซด์ไอออนครับ ไฮดรอกไซด์ไอออนก็คือ โอ เอช ลบนะครับ โอ เอช ลบ อย่างนี้ครับ อันนี้คือ โอ เอช ลบ อ่านว่าไฮดรอกไซด์ไอออนนะครับ เกิดปฏิกิริยาหรือ reaction กับไฮโดรเจนไอออน หรือโปรตอนนั่นเอง ลูกครับ ปฏิกิริยาและสัมบัตินี้เกิดพันธะอะไรนะ coordinate covalent ถูกไหมฮะ โดยไฮดรอกไซด์ไอออนเนี่ยให้คู่อิเล็กตรอนแก่ไฮโดรเจนไอออน แล้วเกิดเป็นโครงสร้างของน้ำ คุ้นคุ้นไหมลูก จริงๆ อันเนี้ยครูสอนไปแล้วนะ ลูกลองเปิดไปใน part ที่มันเป็น coordinate covalent น่ะ ลูกจะเห็นเลยว่าปฏิกิริยาเนี้ยจริงๆ ครูสอนแล้ว เพราะฉะนั้นน้ำเกิดจากการรวมตัวของไฮดรอกไซด์ไอออนรวมกับไฮโดรเจนไอออน เกิดเป็น coordinate covalent สร้างโมเลกุลน้ำขึ้นมา เพราะนั้นอันดับแรกครับ เมื่อน้ำเนี่ยจะเข้าไปทำปฏิกิริยากับคาร์บอนไดออกไซด์ได้ น้ำต้องแตกตัวก่อนนะครับ น้ำจะแตกตัวได้ไฮดรอกไซด์ไอออนกับไฮโดรเจนไอออน โอเคไหมครับ ซึ่งจริงๆ ปฏิกิริยาเนี่ยมันสามารถย้อนกลับไปกลับมาได้นะ ไฮโดรเจนไอออนกับไฮดรอกไซด์ไอออนก็สามารถรวมตัวกลับมาเป็นน้ำได้ โอเคไหมนะครับ โอเค จากนั้นลูกเขียนโครงสร้างของคาร์บอนไดออกไซด์ครับ คาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนเป็นอะตอมกลางออกซิเจน ถูกไหมครับ อ่า จากนั้นออกซิเจนต้องการสองแขน อ่า เติมอิเล็กตรอน อ่าสมมุติว่าลูกเขียนคล่องนะครับ ก็เป็นแบบนี้ ทีนี้ครับอ่าตัวที่จะมาเกิดปฏิกิริยานะครับ ระหว่างน้ำกับคาร์บอนไดออกไซด์ลูกจำได้ไหมน้ำกับคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเกิดปฏิกิริยากันได้กรดอะไรนะ คาร์บอนิก ถูกไหมครับอ่า ก็มาจากคาร์บอเนตอะถูกปะ โอเคนะอ่าทีนี้ครับลูกครับคาร์บอนไดออกไซด์เป็นแบบนี้ถูกไหมอ่าอันนี้มันจะซับซ้อนนิดนึงนะค่อยๆฟังครูไป จากนั้นครับลูกครับไฮดรอกไซด์ไอออนครับจะเคลื่อนที่เข้ามาใกล้กับโมเลกุลของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ตรงนี้ไฮดรอกไซด์ไอออนเนี่ยลูกสังเกตว่าออกซิเจนติดลบนะ ออกซิเจนประจุลบถูกไหมลูกก็ดู formal charge มันนะครับ มีกี่จุดครับหกจุดหนึ่งขีดเป็นเจ็ดแล้วออกซิเจนหมู่หก หกลบเจ็ดก็ได้ลบหนึ่งถูกไหมลูกอ่าลบหนึ่ง ก็เป็นลบหนึ่งนะครับมาแล้วนะไฮดรอกไซด์ไอออนลบหนึ่งนะจากนั้นคาร์บอนไดออกไซด์ออกซิเจนตัวเนี้ยเกิดพันธะคู่ formal charge ก็เป็นศูนย์อันนี้ก็เป็นศูนย์อันนี้ก็เป็นศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์โอ้มันไม่มีประจุอะไรให้ดึงดูดประจุลบตัวนี้เลยถูกไหมครับ ถูกไหมไฮดรอกไซด์ไอออนตัวนี้เขาเป็นลบถูกไหมครับเออ อันนี้คุณครูอนุญาตอธิบายง่ายๆนะแต่ถ้าลูกไปเรียนมหาลัยอาจจะซับซ้อนกว่านี้นะการอธิบายมันอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงเนาะแต่ณจุดๆนี้ลูกม.ปลายถ้าลูกเข้าใจแบบนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วแหละอ่ะ เห็นไหมไฮดรอกไซด์ประจุลบเพราะนั้นประจุลบมันจะต้องดึงดูดกับประจุอะไรลูกประจุบวกถูกไหมครับถูกไหมถึงจะสามารถเกิดปฏิกิริยากันได้ อ่ะทีนี้ทำยังไงให้มันเป็นบวกล่ะแล้วลูกคิดดูนะครับออกซิเจนมีโอกาสเป็นบวกไหม ในในโมเลกุลของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไม่มีเพราะอะไรครับออกซิเจนค่า อี เอ็น เขาสูงพอค่า อี เอ็น เขาสูงเนี่ยเขาชอบที่จะดึงอิเล็กตรอนเขาไม่ชอบจ่ายเพราะฉะนั้นออกซิเจน อี เอ็น สูงส่วนใหญ่ formal charge เขาจะเป็นลบถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นคุณครูก็มีวิธีอย่างนี้ครับหลักการก็คือเนื่องจากคาร์บอนเนี่ยนะครับเป็นธาตุที่มีค่า อี เอ็น ต่ำ นะครับคาร์บอนไดออกไซด์เป็นค่าเป็นธาตุที่มีค่า อี เอ็น เอ้ยโทษที ธาตุคาร์บอนนะครับเป็นธาตุที่มีค่า อี เอ็น ต่ำออกซิเจน อี เอ็น สูงเพราะฉะนั้นออกซิเจนสามารถดึงอิเล็กตรอน จากคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมาหนึ่งคู่ได้เห็นไหมถ้าดึงหนึ่งคู่ก็หมายความว่าคุณลบไปหนึ่งแขนลบหนึ่งแขนเพิ่มกี่จุดนะลบหนึ่งแขนเพิ่มสองจุด พอคุณลบหนึ่งแขนเพิ่มสองจุด formal charge ออกซิเจนเห็นไหมถ้าออกซิเจนเกิดหนึ่งแขน formal charge จะติดลบทันที ก็ทำให้ออกซิเจนตัวนี้ครับ มีประจุเป็นลบถูกไหม และทีนี้ลูกลองดู formal charge ของคาร์บอนสิ คาร์บอนเหลือกี่แขนครับลูกครับสามแขนแต่คาร์บอนอยู่หมู่สี่เอาเวเลนซ์ตั้งเอาสี่ตั้งลบสามเหลือบวกหนึ่ง เห็นไหมบวกหนึ่งนี่เห็นไหมเมื่อไหร่ก็ตามที่ออกซิเจนเขาสะเขาดึงอิเล็กตรอนพูดง่ายๆคือตอนแรกเป็นพันธะคู่ใช่ไหมและออกซิเจน <laughs> พูดลิ้นเหมือนกันโทษทีเอาใหม่นะครับเดิมทีเอาเดิมทีก่อนนะเอาเดิมที แรกเริ่มเดิมที อ่าแรกเริ่มเดิมทีไม่มีประจุนะออกซิเจนเป็นธาตุที่มีค่า อี เอ็น สูงสามารถดึงอิเล็กตรอน จากคาร์บอนได้ถูกไหมอ่าพอเขา อี เอ็น สูงดึงอิเล็กตรอนเสร็จปุ๊บแขนก็หายไปหนึ่งแขนหายไปหนึ่ง นะครับขีดขีดหายไปหนึ่งขีดก็เพิ่มหนึ่งคู่สำหรับออกซิเจนถูกไหมพอเพิ่มหนึ่งคู่ปุ๊บออกซิเจนก็จะติดลบ ในขณะเดียวกันคาร์บอน formal charge ก็จะกลายเป็นบวก เออแสดงว่าคาร์บอนตัวนี้ติดประจุบวกแล้วครับ พอคาร์บอนติดประจุบวกแล้วไฮดรอกไซด์ประจุลบนี่ไง เมื่อมีลบก็ต้องมีบวกให้มันสามารถดึงดูดเข้าหากันได้โอเคปะเออพอมีลบมีบวกนี่แหละมันจึงสามารถ ดึงดูด เกิดแรงดึงดูดเข้าหากันได้จากนั้นครับลูกสังเกตว่าไฮดรอกไซด์ไอออนเนี่ยเขาจะมีคู่อิเล็กตรอนเยอะเลยเพราะนั้นเขาจึงสามารถให้คู่อิเล็กตรอน แก่คาร์บอนไดออกไซด์ที่ติดบวกที่ติดประจุบวกได้ทำไมถึงให้ได้ เอ้าลูกก็สังเกตดูนะครับลูกจะพบว่าคาร์บอนไดออกไซด์ตัวนี้มีสามแขนสามแขนก็หกอิเล็กตรอนขาดไปกี่ตัวขาดไปสองตัวจะครบ octet เพราะนั้นไฮดรอกไซด์ไอออนจึงสามารถ coordinate ให้คู่อิเล็กตรอนได้โอเคไหมครับอ่าตัวที่ให้คู่อิเล็กตรอนเราเรียกว่าเบสตัวที่รับคู่อิเล็กตรอนเราเรียกว่า กรดครับ อ่า พอให้เสร็จแล้วคาร์บอนไดออกไซด์รับเสร็จแล้วปุ๊บจะได้อะไรล่ะจะได้อะไรลูกดูนะค่อยๆดูนะ จะเป็นแบบนี้ครับ ออกซิเจนครับพันธะคู่ครูเขียนด้านบนนะพันธะคู่ครูเขียนด้านบน อ่ะจากนั้นออกซิเจนพันธะเดี่ยวตรงนี้ครูเขียนตรงนี้ แล้วติดลบด้วยเนาะตัวนี้ใช่ไหมครับอ่ะจากนั้นคาร์บอนครับเห็นไหมบวกกับลบก็หักล้างกันไปถูกไหมลูกอ่ะแล้วก็มี OH ตัวนี้มาเกาะก็คือหมายความมี O แล้วก็มี H ตัวนี้มาเกาะเนี่ย OH ตัวนี้มาเกาะโดยสร้าง coordinate covalent ถูกไหมครับอ่ะ แล้วออกซิเจนเลยก็เหลืออิเล็กตรอนกี่คู่ครับเนี่ยหนึ่งคู่ตัวนี้อันนี้อีกหนึ่งคู่เป็นสองคู่ โอเคนะลูกนะอ่าจากนั้นครับลูกก็จะเห็นเห็นเห็นไหมครับเห็นประจุลบอีกหนึ่งที่เห็นประจุลบอีกหนึ่งที่ตัวนี้มันก็คือ H อะไรนั่นเอง H C O สามลบนั่นเองใช่ไหมครับ H C O สามลบเรียกว่าไบอะไรนะอ่าไบคาร์บอเนตหรือไบคาร์บนั่นเอง เป็นไบคาร์บอเนตไอออน นะครับอ่าจากนั้นครับไบคาร์บอเนตไอออนก็สามารถ เกิดปฏิกิริยาต่อได้เพราะอะไรครับเพราะไบคาร์บอเนตไอออนตัวนี้นะครับลูกครับเขามีประจุลบก็คือมีออกซิเจนประจุลบอยู่ แล้วจำได้ไหมครับน้ำแตกตัวได้เลยนะ น้ำแตกตัวได้เลยนะลูกนะ ไฮดรอกไซด์ไอออนกับไฮโดรเจนไอออนเออเมื่อกี้ไฮดรอกไซด์ไอออนเข้าไปชนแล้วหนึ่งครั้งถูกไหมเข้าไปชนแล้วครั้งแรกจากนั้นครับไฮโดรเจนไอออนที่เหลือตัวนี้แหละก็จะสามารถ นะครับเกิดแรงดึงดูดกับประจุลบของออกซิเจนแขนเดี่ยวตัวนี้ได้โอเคไหมครับอ่าเพราะนั้นครับ ไบคาร์บอเนตไอออนตัวนี้นะครับซึ่งมีออกซิเจนประจุลบอยู่ก็สามารถดึงดูดกับไฮโดรเจนไอออนได้ที่แตกตัวมาจากน้ำอ่ะโอเคปะเออจากนั้นครับตัวเขาเองเขามีคู่อิเล็กตรอนอยู่เขาจึงสามารถให้ไฮโดรเจนไอออนผู้น่าสงสารได้ พอให้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับไบคาร์บอเนตให้คู่อิเล็กตรอนปุ๊บจากนั้นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นก็เหมือนเดิมครับอันนี้ครูลอกก่อนนะ คาร์บอนแขนคู่เหมือนเดิม อันนี้มาชนแล้วก็โอเค จากนั้นครับ O ที่แขนเดียวนี้มีประจุติดลบถูกไหมครับอ่ะเขาก็ให้คู่อิเล็กตรอนไฮโดรเจนไอออนไปหนึ่งคู่เต็มๆ นี่ ก็จะได้รูปร่างแบบนี้ขึ้นมาอ่าสุดท้ายลูกก็จะได้กรดคาร์บออะไรลูกครับ ลูกก็จะได้กรดคาร์บอนิกก็คือ เอช ทู ซี โอ สาม นั่นเอง เข้าใจไหมลูก อ่าเห็นไหมเห็นไหมอันนี้คือการหลักการเขียนปฏิกิริยาเคมี คร่าวๆซึ่งลูกจะได้เขียนปฏิกิริยาแบบนี้ตอนลูกเรียนเรื่องเคมีอินทรีย์อันนี้คุณครูถือว่าเกริ่นนำก่อนอาจจะไม่ออกข้อสอบในห้องนะครับเพราะว่าถือว่าลึกมากเนี่ยตัวเนี้ยครูบอกเลยนะหลักสูตรที่ครูสอนลูกๆเนี่ยครูสอนจากตำราฝรั่งทั้งสิ้นนะครับ โอเคนะครูไม่สอนตามตำราไทยนะครูสอนตามตำราฝรั่งทั้งสิ้นเลยนะครับเพราะครูเลิกสอนตำราไทยๆมานานละ และครูก็เลยไม่ทำให้ตัวครูเองเนี่ยไม่ไม่ไม่ชินในการเขียนภาษาไทยนี่นะครับนะทำตัวให้อินเตอร์นะครับนะ นะครับนะอ่ะโอเคนะครับลูกจะสังเกตว่า เห็นไหมถ้าลูกเขียนอิเล็กตรอนเป็นเนี่ยลูกจะสังเกตนะปฏิกิริยาเคมีจริงๆแล้วเนี่ย มันจะเกี่ยวข้องกับ valence electron ถูกไหมครับมันจะเกิดการย้ายไปชนนู่นนี่นั่นแล้วเกิดเป็นสารนู่นนี่นั่นขึ้นมา ซึ่งพันธะเคมีเนี่ยถ้าลูกเรียนแล้วเข้าใจนะถ้าลูกพื้นฐานแน่นนะลูกเข้าใจค่า อี เอ็น อย่างเช่นเห็นไหม อย่างที่ครูสอนเมื่อกี้นะครับออกซิเจน อี เอ็น มันสูงมันก็เลยสามารถดึงคู่อิเล็กตรอนที่มันใช้ร่วมกับคาร์บอนเนี่ยมาเป็นของตัวเองจากนั้นก็เกิดประจุลบหนึ่งถูกไหม ถูกไหมครับจากนั้นก็เลยทำให้คาร์บอนติดบวก โอเคนะคาร์บอนติดบวกเนี่ยจริงๆเขามีชื่อเรียกนะลูกนะถ้าลูกไปเรียนเคมีอินทรีย์เขาจะมีชื่อเรียกนะคาร์บอนติดบวกเราจะเรียกว่าคาร์โบแคตไอออน นะครับคาร์โบแคตไอออน นะครับอ่ะโอเคนะพอคาร์บอนติดบวกมันก็เลยดึงดูดกับลบที่เป็นไฮดรอกไซด์ไอออนเข้ามาชนได้เกิดเป็นไบคาร์บอเนตไอออนจากนั้นไบคาร์บอเนตไอออน มีออกซิเจนติดลบอยู่ก็ดึงประจุบวกของไฮโดรเจนไอออนเข้ามาฟอร์มพันธะหรือมาสร้างพันธะเป็น coordinate ได้ ก็จะได้โครงสร้างโมเลกุลของ กรดคาร์บอนิกได้นั่นเองนะครับ